มีคนตายห้าศพ
อือหือ
เฮ้ยลมแดกเลย
ครับ
นั่งทานข้าวกับท่านหาญพลอยู่ที่กองบัญชาการ นครปฐมรายงานมาว่า เกิดเหตุสองสี่หนึ่ง
ครับ
สองสี่หนึ่งคือฆ่ากันเนี่ยนะฆ่ากันตายหนึ่งสี่หนึ่งเนี่ยปล้น เกิดเหตุสองสี่หนึ่งคนร้ายใช้อาวุธปืน ยิงผู้อื่นถึงแก่ความตายผู้เสียชีวิตห้าศพโอ้โหลมแดกเลยเฮ้ย
ครับ สะเทือนขวัญเลย
แต่นึกในใจว่า คงยิงพ่อแม่ลูกเมียแล้วก็ยิงตัวตาย
อืมครับ
คิดอย่างนั้นส่วนใหญ่ถ้ามีตายเยอะๆเนี่ยจะเป็นอย่างนั้น ก็ไปดูที่เกิดเหตุกันกับท่านหาญพล พอไปก็มีคนตายก็เป็น เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นน้องเมียเป็นหลานเป็นเมียห้าศพ
ครับ
ไอ้ผู้หญิงคนเนี้ยที่เป็นเมียเนี่ยมันไปได้สามี แล้วก็สามีเป็นคนอารมณ์รุนแรงอารมณ์ร้อนแรงซ้อมเสริมอะไรอยู่เรื่อยก็เลยหนีกลับมาอยู่พ่อแม่พี่น้องเนี่ยอยู่พ่อแม่น้องและ
ครับ
ตัวเองเนี่ยหลานก็มาอยู่กัน ไอ้นี่ตามมา ตามมาแล้วบุกยิงแหลกเลย โอ้โหบอกไอ้หานชิบหายแล้ว ต้องตามฆ่าไอ้เหี้ยนี้ให้ได้เลย
ครับ
มันโหดร้ายเกินคนไม่รู้เรื่องมันไปยิงเขาหมดถ้ามันมายิงเมียมันคนเดียวอะไรก็
ก็ว่ากันไป
ก็พอสมควร
ครับ
แต่ว่านี่มันมายิงพ่อแม่ลูกหลานเขาหมดเลยแต่บ้านนี้ยังไม่หมดบ้านนี้อยู่กันหลายคนนะ
ครับ
หลังเกิดเหตุมันก็หนีไปเราก็กว่าจะไปเช็คว่า ไม่มีใครให้การได้แล้วตายหมด
ครับ
เอารายละเอียด ทางเทคนิคทางโทรศัพท์แต่ละคนว่ามันติดต่อใครอะไรใคร ไปโยงใครอะไรใครเพราะยังไม่รู้ว่าไอ้คนก่อเหตุเป็นผัวหรือเป็นคนบ้ามาแบบหนองบัวลำพูก็ไม่รู้
ครับ
กว่าจะได้เรื่องตั้งหลักก็ แยกหน้าที่กันทำ มันขับรถมาขับรถเก๋งมั้งขับรถเก๋งมานะ ผมก็จำรายละเอียดไม่ค่อยได้
ครับ
เราก็ตามทางเทคนิคได้ รู้ว่ามันหนีไปอยู่สุพรรณ ก็ระดมกองสืบทั้งหมดหน่วยปฏิบัติการพิเศษของภาคเจ็ดทั้งหมดผมกับหานพลก็ไปด้วยกัน
ครับ
ไอ้นี่ถ้าลูกน้องยิงก็ไม่สะใจกูขอยิงเองเหอะไอ้หานก็บอกอย่างนั้นก็คนละสองนัดแดกให้มันแดกสี่นัดบอกไม่ได้มันฆ่าเขาห้าศพต้องหน้าผากแม่นอีนัดก็นั่ง นั่งรถไปกับหานพลเลย
ครับ
บอกลูกน้องว่าใครเจอตัวอย่ายิงนะเดี๋ยวกูลงไปยิงเอง
ครับ
ตามไปที่สุพรรณ กะว่าได้ยิงที่สุพรรณนะ ไม่รู้มันแหกหนีมาได้ไง
ครับ
แหกหนีมาที่นครปฐมกลับมาบ้านที่เกิดเหตุอีก
หลังเดิม
ตอนค่ำ ล้อมปิดล้อมกันในป่าในสวนมะม่วงที่สุพรรณนะ
ครับ
มาที่บ้านหลังเดิม มาเจอไอ้ผู้การตอนนี้ไอ้ปีดาอิ่มเจริญเนี่ยเป็นผู้การศูนย์ฝึกที่นครปฐมเนี่ย
ครับ ครับ
ตอนนั้นปีดาจะเป็น จำตำแหน่งมันไม่ได้เป็นสารวัตรหรือเป็นผู้กำกับก็ไม่รู้ ที่จริงผมมีมือสังหารผมนะ ผู้การมันเปลี่ยนชื่อเนี่ยผู้การปปปเวลาเนี่ยผู้การสามปที่ไปจับ อธิบดีกรมอุทยานไปจับนั่นจับนี่ไอ้นี่มือสังหารผมเลยนะเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ใช่ มันเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรไม่รู้นะไอ้เต่าเนี่ย
ครับ
ชื่อเล่นไอ้เต่าเนี่ยนะไอ้ปีดานี่จะเป็นคนเรียบร้อย ถ้าเจอชุดไอ้เต่าก็ตายแน่ <laughs> มาเจอชุดไอ้ปีดาไอ้ปีดาก็รายงานมา
อ๋อ ครับ
มึงจะไว้ทำเหี้ยอะไรแล้ว ก็ให้มันสะเดาะเคราะห์ไป
ครับ
ห้านัดเท่ากับที่มันยิงเขาห้าศพมันเอาให้หน้าเละไปนะ
ครับ
ไอ้ปีดาก็เลยวิสามันได้สิบเอ็ดมม แดกไปห้านัด
ครับ
ตายตกกัน ถ้าจับได้
ครับ
มันก็รับสาภาพผมบันดาลโทสะครับโกรธแค้นครับ ศาลพิพากษาประหารชีวิต
ครับ
รับสาภาพเหลือจำคุกตลอดชีวิตเข้าไปอยู่ในเรือนจำจะเลวจะชั่วจะเก่งยังไงก็จะทำตัวเป็นผู้ดี
ครับ
เชื่อฟังผู้คุมก็เป็นนักโทษดีเด่นดีเยี่ยมอะไรลดไปลดมาติดสิบสองปีสิบสี่ปีก็ออกมา
ครับ
ไม่คุ้มค่าเขาหรอกมึงตามไปรับใช้เขาในนรกสวรรค์ดีกว่าอีก
ไม่คุ้มกับห้าศพ ครับ
ฆ่าเขาตั้งห้าศพฆ่าผู้หญิง
ครับ
สามคนเอาไว้ไม่ได้ ผมก็จะเป็นคนอย่างเงี้ยใช้ดุลพินิจเงี้ยใครจะว่าโหดร้ายยังไงก็ช่างมึงฆ่าเขามึงก็ต้องถูกฆ่ามั่ง
ครับ ครับ
แต่